สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขบนพ่อบุรีรัมย์นะคะ งวดว่างหานี่พ่อบุรีรัมย์ เลขเด่นล่างเพิ่นนะคะท่านผู้ชม789ค่ะ เข้าบนเข้าล่างเลยค่ะท่านผู้ชมเลขเด่นเพิ่น เลขบนงวดว่างหันนี่พ่อเพิ่นว่า8กับ9บ่มานำกัน ผิดเลยค่ะท่านผู้ชมมานำกัน8 9ค่ะ งวดนี้พ่อว่าเอาอีกบ่เลขบนเอาค่ะ เบิ่งอีกค่ะท่านผู้ชม เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อบุรีรัมย์ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงพ่อดีขึ้นบ่ค่ะ
ดีขึ้นพอดีมื้อนี้หมอนัดไปหาหมอก็ยังมีเชื้อติดอยู่หมอว่าวันที่20เนี่ยถ้ายังไม่เชื่ออยู่ก็คงจะ
ค่ะ
ส่งต่อไปเฉพาะทางบุรีรัมย์ ไปหาหมอเฉพาะทาง
หายแล้วพ่อหายแล้วค่ะ หนาวบ่พ่ออยู่พุ่นบัดนี้
กำลังมีลมมื้อเช้าโหบหนาวหนาว
ค่ะ เกี่ยวข้าวไปค่ะ
กำลังลงเจียว
อ๋อ เดือนนี้น่าสิหมดเนาะพ่อเนาะ
แม่นเบิดเดือนนี่ก็ค่อนข้างสิเบิดพุ่นละ
ค่ะหน้าแล้งแล้วเนาะพ่อบัดนี้ ค่ะหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม
นี่จะสิลมหนาวจะแล้วบัด
ค่ะทองคำเต็ม ทงไฮ่ทงนาก็สิหมดเนาะพ่อบัดนี้
แม่น
เริ่มปีหน้าค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เอาพ่อคลิปนี้เป็นแนวทางเลขบนเนาะพ่อ
แม่นเป็นแนวทางเลขบน
ค่ะโอ้พลาดเด้อพ่อว่าหันนี่8กับ9บ่มี10หน่วย <laughs> กอดข้อกันมาค่ะ
งวดนี้พอบ่ตัดสินใจแบบนั่นเลยเอาแบบตรงๆตามสูตร
ค่ะ ได้ค่ะพ่อ
เท่าที่มันเอาตามนั่นเลย
ค่ะ บน เอาแบบใดก่อนค่ะพ่อ
พร้อม พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วค่ะ
ครบ บนล่าง
ค่ะ ครบบนล่างค่ะ
546
546
091
091
สองตัวบน
สองตัวบน
45
45
65
65
90
90
10
10
เอาบัดนี้สามตัวบน
สามตัวบน
645
645
665
665
690
690
110
110
มีสี่คู่
โอ้พอเบิ่นกับเลขพี่น้องเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
วันนี้ขอฝาก เลข ไม่มาด้วยกันบนและล่าง
<laughs> เอาอีกบ่พ่อ
สี่ตัวสี่ตัว
ค่ะ
บ่ประกบคู่กันบนล่างเลย 10หน่วยบนล่าง
เลขไม่มาด้วยกันบนล่าง
บ่ประกบคู่กัน
บนล่าง ตัวไหนพ่อ
2738
2738ค่ะ
สี่ตัว
เอาเลขไม่มาด้วยกันบนล่างแต่ว่า FC อย่าฝ่าไปเสียพอเด้อค่ะ ถ้ามักกะจัดโหลดค่ะเพราะว่า งวดว่าหันนี่ เลขบนพอเพิ่นพลาดค่ะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้เป็นงวดแรกลงไปก็ให้ FC เบิ่งก่อนเนาะพ่อ
แม่นฝากให้เบิ่ง
ฝากให้เบิ่งไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชมงวดนี้อย่าฝ่าเสียพอเพราะว่าน้ำเสียกับท่านได้มีสถิติถ้าน้ำเสียมีสถิติเราน้ำเสียสิเว้าให้ FC ฟังย้ำแล้วย้ำอีกค่ะ อันนี้คืองวดนี้เป็นงวดแรก ค่ะ งวดว่างหันนี่พอเพิ่นให้ เลข ไม่มาด้วยกันจังบนมันผันกอดข้อกันมา9889ค่ะ อันนี้ขอฝากให้ FC เบิ่งไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะนี่ค่ะมาเอาเลขประกบคู่น้ำพอค่ะท่านผู้ชมค่ะ มักตัวไหนเป็นพิเศษค่ะพ่อ
65กับ10
65กับ10 3ตัวละพ่อ
สามตัวก็665 110
665 110เบิ้ลหน้าค่ะ พ่อเลขล่างนี่ มีเพิ่มมีย้ำบ่พ่อ
เลขล่างนี่อยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะพ่อ
ครับเลขล่างเหมือนเดิม
อันนี้น้ำเชี่ยเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อ
คง แมนโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ล่างบนแปลง
ล่างไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ยังเหมือนเดิมรักเดียวใจเดียวค่ะ เอานัก
แต่เน้นแต่ว่าเน้นล่างเน้นแต่ว่า
ค่ะ
5อยู่หลัก10 6อยู่หลัก10
อืมค่ะ
หลักหน่วยบ่เป็นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ว่าบ่เป็น ถ้าเป็นคือหลักหน่วยบ่เป็น
<laughs> ตามสูตรนะคะท่านผู้ชมตามสูตรค่ะ
ว่าอ่านไปตั้งหลักเลขผิดจังว่าเป็น8เป็นหลักหน่วย9เป็นหลักหน่วยไม่
ค่ะ
เสียใจขนาด
เสียใจขนาด งวดว่าหันกระตัดเจ็ดถิ่มเสียใจบ่
เสียใจแง่เหตุที่ตัดเจ็ดก็ว่าเจ็ดดับ ว่ามันดับแต่เจ้าของเด้ป่ะเนี่ย
ค่ะ แม่นพ่อ
เพิ่นกระดับคือกันป่ะเนี่ย
น้ำเชี่ยกันยังดับ
วันนี้งวดนี้เพิ่นกระดับหากับหกซ้ำคนเด้แต่พ่อก็
หาเนาะพ่อ
ยืนยันดูเหมือนเดิมของพ่อ
หาเพราะว่า เลขล่างมันบวกกันเนาะพ่อก็ผลลัพธ์ออกมามันก็อยู่ดีอยู่ดีดอกพ่อแต่ว่างวดว่าหันจังได๋มาเฮ็ดเฮาเนาะ
แม่น
ค่ะ เอากะเฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะพ่อ
ได้ก็ FC แน่เด้อ
วางไดพ่อ
FC แน่ว่าจังใดก็ขอให้ติดตามไป เพราะว่าว่าหันบ่แม่นเลขผิดเด็กคนผิดเอง
ค่ะ <laughs>
เลขบ่ผิดคนผิด
ค่ะ เลขบ่ผิดคนผิดค่ะท่านผู้ชมถูกต้องค่ะ <laughs> พี่พ่อก็เลย
เพราะว่า เลขที่ส่งไปให้น้ำเชื้อไปมันแม่นเบิดเลย
ค่ะ
มันพวกบนล่างเนี่ย มันก็แม่นเบิดเดทั้งสองตัวสามตัวเบิดเพียงแต่ว่ามาตัดสินใจผิดพลาดน้อยเดียวท่านเอง
ค่ะ อืม
วันนี้ล่ะน้ำเชื้อให้เพิ่นเอาคืนผู้ใดผู้เพิ่นซื้อ
ออกวันอาทิตย์เนาะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อก็ยังบัดนี้ มันหาบมาสองงวดติดเนาะพ่อ บัดมันสิเบิ้ลหน้าบ่พ่อบัดนี้
งวดนี้ อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเลข ช่วงเนี่ยท้ายๆมานี่เพิ่มมันจะเป็นแบบนี้ประจำ
อืม ค่ะ
696 898จังเสีย
แต่ว่าพ่อ
9 จังเสีย
อันมาครบบนล่างพอมีหกตัวนี่คันเข้า คู่ใดคู่หนึ่งบนหรือล่าง น่าติดตามอยู่ที่พ่อน้ำเชี่ยมักอยู่
เข้าล้านเปอร์เซ็นต์น้ำเชียเพิ่น้
โอ ล้านเปอร์เซ็นต์
ส่งให้น้ำเชียงวดแล้วมาว่าหั่นเด้
งวดว่าหันกับเขา
เห็นบ่ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยอยู่ในจำนวนเลข3ตัวนั่น
อ๋อผิดแต่คนเนาะพ่อ
ผิดแต่คนว่าเลขเนี่ยคือผิดแต่คน
<laughs> อีพ่อกันเลย
พอจะ โอ้เจ้าของป้อยเจ้าของพุ่นแล้ว
<laughs>
โอ้
โอ้
เนาะ
ค่ะ
ลูกหลานเขานำมาฮอดเฮียนพุ่นแล้ว
อืม
นำมาฮอดเฮียนเลยงวดน่ะมาเบิ่งเลยมาเบิ่งเอาลูกสนุกมาเบิ่งเอาเลขไม่สี่คู่เท่านี้ล่ะพากันเอาไปซื้ออย่าซื้อหลายเด้อสนุก
อืม ค่ะ
ให้มันถือสักคนมีทุนมีฮ้อนค่อยว่ากันไหมเลขเขายาวไกลอยู่สนุก
ค่ะ อืม
มั่นใจได้ว่าเลขในยาวไกล
ค่ะ เอาพ่อบัดนี้ น้ำเชี่ยก็สิรบกวนเวลาพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายพ่อบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
งวดว่าหันเลขตัวนี้เพิ่น ได้879เข้าบนเข้าล่างเนาะ
แม่น
งวดนี้ได้567ค่ะน้ำเชี่ยเอามาสรุปให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าคลิปนี้สิเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายพอค่ะ เลขบนนี่งวดว่าหันค่ะท่านผู้ชม นี่เท่า
มาครบบน
เพิ่นว่ามาครบบนเด้บาดนี้มาครบบนล่างเด้ค่ะท่านผู้ชม
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เสียนน้ำเชี่ย
เมื่อกี้ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่ว่ามันมาครบบน
นั่นแหละเพิ่นถึงว่าบัดนี้เพิ่นเปลี่ยน
เปลี่ยน
นี่ค่ะ แต่ว่ามันขัดตรงนี้เด้เฒ่า
คัดเลขบ่มานำกันบัดนี้
ไม่มาด้วยกัน879นี่แหม
คัดกันคัดขา
เพิ่นว่าอิหยังก็เถาะ
ฮะ
เลขถูกแต่ว่าคน
คนบ่ถือคนผิด
ดึงมาผิด
<laughs> โอ้
ค่ะ เอาบัดนี้เพิ่นเลยเปลี่ยนจาก มาครบบนเป็นว่ามาครบบนล่าง
ครับ
เพราะว่า เพิ่นเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างอะนะ
แม่น
ค่ะ
ชุดนี้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> เพิ่นก็ยอมรับอยู่พี่พอเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาครบบนล่างตัวใดเท่ากัน
546091ได้อครับผม
ค่ะ
546091
ค่ะ
ถ้าบ่ออกเบิ่นออกซ้ำก็สิ3ตัวเลยครับผม
ค่ะ
2ตัวบน45659010ครับ เน้น65และ10 3ตัวบน645 665 690และ110ครับ มาทีเลขบ่มานำกันครับผม2738
น่ะ มันสิอยู่ในนี่
2738ว่างหันกับมานำกันเนาะ
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งกัน สังเกตนะคะน้ำเชี่ยเคยนำเสนอเลขไม่มาด้วยกัน อ๋อของอาจารย์ผู้ แต่ก่อนแม่เฒ่า
ครับ
บ้านนี้ FC เพิ่นมีข้อสังเกตเด้บ้านนี้เพิ่นเอากลายเป็นเลขเกิดแม่
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่
เลขไม่มาด้วยกัน
นี่6805791บ่ไม่มาด้วยกัน เต็มเต็ม
มาทั้งบนทั้งล่าง ครับ
<laughs> อยู่ในนี้ให้ระวังไว้เนาะ
ครับ
เอาคลิปต่อไปนะคะเลขสายด่วนพ่อจ่านายเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมีพอเพิ่นก็เว้าตลกเนาะค่ะ เลขถูกแต่ว่าคนมันเฮ็ดผิดค่ะท่านผู้ชม <laughs> เพิ่นดึงออกมาผิดโตค่ะ เพิ่นดึงออกมาผิดโตค่ะ เอา เลขพ่อบุรีรัมย์เด้อค่ะท่านผู้ชม ว่าหันเลขเพิ่น เลขมาครบบน ครบลางว่าหันเพิ่นกระติด9889อยู่ที่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะขายครีมค่ะ
ครับ
เอา ก่อนจะ ไปขายครีมกะขอบคุณ แม่ FC พ่อ FC เอื้อยอ้ายทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุนครีมอีกรอบ2รอบ3ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใส่ สบู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มตัวนี้ค่ะ หน้าเพิ่น มันเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชมค่ะมันเกลี้ยง
แม่น
หลังจากเพิ่นมีฝ้า มันก็แบบว่ากำลังสิออกนะคะท่านผู้ชมค่ะแม่ FC เพิ่นจะ สั่ง
คู่นี้เนาะ
คู่นี้ค่ะเอาถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ID LINE ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชียครับผม
ค่ะ
ครับ
แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้า FC มีกันแดดก็ต่อจาก เซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะหรือว่า ใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ3อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมใช้ดีค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นก็ใส่ค่ะท่านผู้ชมหน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ2อย่างนี้ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็
ครับ
แล้วแต่ผู้เพิ่นสนใจได้เฒ่า
แม่นเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะเพิ่นสิสั่งตัวนี้เยอะที่สุดค่ะท่านผู้ชมขายดีค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ
นี่แหละครับผม
ค่ะ
ครับลองเอาไปใส่เบิ้งครับผมเปิดใจทดลองใส่เบิ้งจักเซตหนึ่งก็ได้ครับผมครับ
ค่ะถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ